สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เช้านะครับของ วันพฤหัสบดีที่ 7 นะครับ สิงหาคม 2568 นะครับ นี่นะครับ ช่วงเวลา 6 โมงเช้านะครับ เช้านี้มีหมอกนะครับหมอกหนาเลยนะครับ มองไม่เห็นเขาน้อยเลยนะครับนะครับ เขาน้อย นะครับ หมอกแรงมากนะครับ ยังไม่ถึงฤดูหนาวนะครับ เป็นลักษณะฤดูฝนอยู่นะครับ ก็น่าจะมีฝนตกแหละครับ แต่ว่า วันนี้นะครับเช้านี้มีหมอกนะครับหมอกมาก่อนเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับที่ นะครับพิกัด JPA Farm หนองบัวลำภูนี่นะครับ ก็เอาบรรยากาศสวยๆ อากาศเย็นๆสบายนะครับ ให้ นะครับให้พวกเราดูนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับให้ FC ดูนะครับ FC ของ JPA Farm นะครับหนองบัวลำภูนี่นะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ เมื่อคืนก็อากาศเย็นสบายนะครับ นอนหลับสบายนะครับที่นี่นะครับ นี่นะครับคลองตัว L สวยสดงดงามมากนะครับ อากาศดีนะครับ มานะครับ FC มาเยี่ยมชมได้นะครับ มาเที่ยวได้นะครับ กางเต็นท์นอนได้เลยนะครับกางเต็นท์ได้นะครับ มีน้ำมีไฟนะครับ สะดวกสบายนะครับ มีสถานที่กางเต็นท์ให้นะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยว <coughs> ชมนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับทาง JPA Farm หนองบัวลำภูยินดีต้อนรับนะครับ อยู่ ใต้เขาน้อยนะครับ ถนนเส้นนะครับ หนองบัวลำภูนะครับไปสุวรรณคูหานะครับ เส้นนี้เลยนะครับ ปักหมุดมาได้นะครับใน Google Map นะครับ JPA Farm หนองบัวลำภู ยินดีต้อนรับ สวัสดีครับ